สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นเกมทายศิลปิน T-POP ทั้งหมดมี สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน คลิปนี้มี ranking ให้เทียบคะแนนเหมือนเดิมนะครับ ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง จากภาพนะครับ ลองเดาดูนะครับว่าเป็นดวงตาของศิลปินคนไหน ตอบ The Toy นะครับ ข้อที่สอง ตอบทีมวงบัสนะครับ ข้อที่สาม ตอบสไปร์นะครับ ข้อที่สี่ ตอบ อาร์ ไอ วง 4eve นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ห้า คำตอบคือบิลกินนะครับ ข้อที่หก ตอบไทยวงบัสนะครับ ข้อที่เจ็ด ตอบโบกี้ไลออนครับ ข้อที่แปด ตอบนนทนนท์นะครับ ข้อที่เก้า ตอบอองรีวง Proxie นะครับ ข้อที่สิบ ตอบมาเบลวง pixxie ครับ ข้อที่สิบเอ็ด ตอบ เอ เอ วงบัสนะครับ ข้อต่อไปข้อที่สิบสอง ตอบเนเน่ พรนับพันธ์ครับ ข้อที่สิบสาม ตอบเจฟซาเตอร์นะครับ ข้อที่สิบสี่ ตอบมิลลินะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สิบห้า คำตอบคือโฟร์ทณัฐวัฒน์นะครับ ข้อที่สิบหก ตอบอเล็กซ์วงไดซ์นะครับ ข้อที่สิบเจ็ด ตอบฮุกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ข้อที่สิบแปด ตอบขุนพลวงบัสครับ ข้อที่สิบเก้า ตอบแฮนน่าวง 4eve ครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ยี่สิบ ตอบอิงค์วรันธรครับ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ตอบยังโอมครับ ข้อที่ยี่สิบสอง ตอบ V Violet ครับ ข้อที่ยี่สิบสาม ตอบส้มมารีครับ ข้อที่ยี่สิบสี่ ตอบภูทัชชัยวงบัสนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ยี่สิบห้า ตอบพิมมา pixxie ครับ ข้อที่ยี่สิบหก ตอบไมค์วง 4eve นะครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ตอบจินวุกวงบัสนะครับ ข้อที่ยี่สิบแปด ตอบเจ้าขุนนะครับ ข้อที่ยี่สิบเก้า ตอบ palmy ครับ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สามสิบ ตอบคอปเปอร์วงบัสนะครับ ครบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กันกี่คะแนน เทียบคะแนนใน ranking แล้วแชร์ลงในคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ